ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆคนคือเก่านะครับ ผมมื้อนี้กะ หาอยู่หากินนะครับ ตามสาน้ำคือเก่าน่ะพี่น้องมื้อนี้นะครับ ผมกะมาหาปลาไหลครับ มาหาใส่เบ็ดปลาไหลนะครับ ผม กะมาได้โดนเตือนไปละแต่ว่าบ่ท่านได้ มีโอกาสที่สิถ่ายคลิปนะครับผมขาแต่หาหูปลาไหลอยู่นะครับ ก็เลย หาแล้วแล้วใส่เบ็ดแล้วก็เลย มาถ่ายคลิปนะครับผมกะสิเป็นยังไงกะสิพาพี่น้องไปรับชมนะครับผมไปเลยพี่น้องไปรับชมคลิปต่อไปครับ มาพี่น้องครับ มายามเบ็ดปลาไหล
โอ้ไปนิดหน่อยอยู่
นะครับผม มายามเบ็ดปลาไหลกันนะครับ ผมนี่ครับเบ็ดพี่น้อง
เอาเฮ็ดเอา
นี่เบ็ดพี่น้อง
มาสิถ่ายให้
นะครับผม เอานายผ่านจัดการไหม
เร็ว
เฮ็ดให้
ลงเฮ็ดจังไหนคนอยู่ถึงลงไป
นี่นั่นนั่นนั่นสายติงแล้วสายติงแล้วพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ สายติงติงลงไปแล้วครับ
ลบกิด เอาจุ่มน้ำไว้อยู่บ่
เดี๋ยวมาบังกล่องที่ละห่วย
โอ้ยเป็นตรงนี้
เอาจัดการ ทกปั๊บ
โอ้
น้ำบุกวะเลย เอาเล็กมาบาน โอ้พี่น้อง บ่อยู่เบทักบ่
เฮ็ดบ่คุ
อยู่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 น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว
เนี่ยมันใหญ่โพด
น้ำดันขึ้นแล้ว
ร้อนเมืองร้อนเลยแกันขึ้นมา
เบ็ดมันน้อย โอ้พี่น้องบ่อยู่เลยครับ ว่างหันนี่ มาพี่น้องมาทารุ่นกันต่อไปนะครับผม เดี๋ยวก็ดีใส่ไว้คือเก่าหั่นละ
ผู้ใดก็กตีลงน้ำ
ผลงานแต้มแรกครับพี่น้อง ว่างหันนี่ รุดเบ็ดไปนะครับเบ็ดล่า ก็เลยเอา เล็กแหลมถามหาเอานะครับผมกะ ตัว
ถามหาก็เห็นโดดแนวหักไหม
เป็นทีนาพ่อใจอยู่พี่น้องนะครับผม
ไปดีครับ
ถามหาที่แรกเห็นหางใหม่เข่งจัดปัดเลยคอยแล้วคิดว่าแมนเอียนบ่ได้แถบว่าแมน เอาพี่น้อง โปรดติดตามชมต่อไปนะครับผม เดี๋ยวที่พาไปเบิ่งแต้มที่สองแต้มที่สามว่า มันสีมีแต้มที่สองที่สามบ่หมื่นนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาถึงนะครับ ที่เฮาใส่เบ็ดไว้หลังที่แรกแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนใส่ก็
เดี๋ยวจริง
บ่ได้ เออถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเพราะว่าข้าจะใส่เบ็ดอยู่นะครับเดี๋ยวที่พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับผมมายามเบ็ดนะครับผม ครับผมพี่น้องนะครับ จะมายามเบ็ด
คุยกันว่าเจ๊งกันมาเขากล่องกัน
นะครับผม เข่งจัดปัดเลยพี่น้องนะครับสาย สายตึงนะครับแสดงว่า พี่โตนะครับผมได้รุ่นได้รุ่นพี่น้องได้รุ่น
ถือ
มาพี่น้องมามารุ่นน้ำกันนะครับผม นั่นครับเพื่อนก็เป็น creator คือกันเนี่ยนะครับ
ใช้ตึงมาถือ
อยู่ไกลมั้ง
ถือกนั่นดิ
นกนก
จกจกจกมือจก ใส่ละรถจก
มาสิ
ดึงเข้าไป
เจ้าของมาผิดที่ล่ะ
ดึงเข้าไป
นี่แทงมาหัก
โอ้ยถือกล้องเก็บถือเบิ้ง ดึงให้มันขาด
เอามากล้องนั่น
เอาต้องเสียงเลยเด้อ
อืมจัดไป เสียงผากผู้เดียวเนาะ
อืม
โอเค นะครับพี่น้องกะนะครับ
อยากโทรศัพท์จุ่มน้ำอยู่ดอกเดี๋ยวนี้
เฮากะ สีมันลุ่นกันนะครับผมในบ้านเพิ่นกำลังนะครับ
เห็นไหม
ทำการ เอาปลาไหลนะครับที่ติดเบ็ด
ค่อยๆ
ออกจากหูนะครับผม
จริง
บ่ตีงว่าสัน
ยก ยายายอยอ
บ่แล้วจกดอกเนาะ
อืมจุกเลย
เอาจกจกจก
แทงข้างในนะให้มันลุยออกมา
รับสมัครด้วยครับเด้อรับสมัครพนักงานโจกคนหนึ่งนะครับผมใครที่มักโจกมาเลยนะครับ
แทงแทงอยู่ใน
ขึ้นแล้ววะ ไปทางไหนหู
พูดพูดเขาใน
มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ
ไป ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ บอกเลย
ไปทางไหน สั่งคนโมเสียใหม่เนี่ย
คือมันคือดึงเนี่ยคือดึงหัวเถอะหัวหน้า
หรือเข้าแข็ง
เข้าแก๊งบ่
สูสู โอ้กระเป๋าหาเป๋าผมเนี่ย จะเป็นตะพอใจเลย
ปล่อยไหวไปยักกักเด้ผู้เดียวในกระเป๋าหั่นน่ะ มาลุ้นแต้มที่สองนำกันครับพี่น้อง
ไปทางไหนเดี๋ยวนะ
ดวงไปเลยยังวะ ส่วนนะส่วนนะ
เอาเอ็มสิบหกมา
โอ้
หาเอา
ยังเป็นยังอยู่
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อท่านผู้ชมเพิ่น ลุ้นน้ำอยู่
อืมอยายอยอ
ยอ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 
ยอยอยอ
ว่าท่านเห็นตัวว่ะ
ที่ทางปวดปวดอยู่ตรงไหน
หักเนี้ย
ยอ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  ภาคจากหนูมาหาปลาไหลเลยครับพี่น้องมื้อนี้ กินของแห้งแล้วอยากกินของเปียกคุณวะ
เปียกโพด
อยู่ตรงโคกดีๆบ่มากมากมาเล่นน้ำเล่นขี้ตุ่มตัว
ยังยิบบัดนี่
โจ๊กบ่เขาลิ้นแข็ง ลิ้นเกี่ยวบ่
ใช่
เกี่ยวลงมาหลุม
นี่ละ อันสายยาวจักเมตรเกาะ
หาเม็ด
สายยาวแปดเมตร
มีร้อยแปดวิธี
อืมจกไปเรื่อยๆก็สายยาวสิบสองเมตรวันนี้
นี่ลงมา
การที่จะได้ตัวปลาไหลมามันมีอยู่ ร้อยแปดวิธี วิธีที่พานทำใช้อาจจะเป็นวิธีที่แปดสิบแปดก็ได้ เอาตัวยากๆแบบนี้นี่เบนไม่ชอบเลยแบบนี้นี่
ไปแล้วผมบ่ตี
รุ่นยาวๆครับพี่น้อง
เอาอยู่เดียวละสามเม็ด
ก็บ่เห็นเสือก
ส่วนอยู่นี่ดิบ่เห็นหนึ่ง
เห็นตัวหรอ
เอาละครับพี่น้อง นายพรานเพิ่นก็กำลัง
มันไปทางไหนนำเสือกไปเบิ่ง
เดี๋ยว
กำลังนำตูนะครับอย่ามาบังกล่องที่ละอ้าว
เอาไหน
ฮะ
เอาไหน
ทางไหน มันท่านบ่ออกเลย
ใช้ เอ็ม สิบหก
เห็นหัวแล้วบ่
เอาไปตับเสียบกับเสียบ
น้ำแปลกอยู่
นี่มันคู่
บ่แม่น
สามคู่มันดึงออกแล้วป้านนี่นะ อยู่สาหน่วยเขาได้ใส่ยักหลังหลังหนึ่งบ่
เอามาห่วยเออเอออยู่เว้ยบ่เอาให้ยักเถื่อ เห็นมาแล้วเพิ่น
อ๋อพี่น้องใส่งามๆเลยครับผมบ่คือมินแท้
แต่มันคนใหญ่เนี่ย
มามา มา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 
ได้ครับเรียบร้อย
ตัวผลงานนี่ติ
ยาวเม็ดหนึ่ง
อะไรตัวบักเอฟเลยพี่น้อง เอารุ่นต่อไปพี่น้องขออนุญาตเก็บเขาข้างก่อนนะครับผม